หัวเราะให้เรานะคะนั่นก็คือพี่แอนนาค่ะ
เจอกันนะครับเจอกัน
แล้วช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้กับแฟนคลับนะคะได้มา ถามคำถามดาราใครที่มีอะไรสงสัยนะก็ ดาราแล้วก็ผู้กำกับนะคะก็ ขึ้นมาถามได้ใครมีคำถามบ้างไหมคะ
นี่ค่ะ
เสื้อดำนะคะ
เป็นไง
อยากถามว่าอะไรคะ
เมื่อไหร่พี่เป้จะมีแฟนใหม่อะคะ
อุ้ยแต่ละ อุ้ยเขาถามว่า
เมื่อไหร่เป้จะมีแฟนใหม่ เป็นคำถามที่ตอบยากมาก
เดี๋ยวมัน อยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามครับผม
ผมคงไม่เคยมีแฟนใหม่แต่มันมีแฟนเพิ่ม หรือว่ามาเรื่อยๆจนกว่าจะลง
แล้วผมก็ชอบไปเรื่อยครับส่วนใหญ่จีบไม่ค่อยติดครับผม ครับผมก็นั่นแหละครับ ดึงไปเศร้าไป
พยายามให้คึกๆมันก็ดึงไปเศร้า เป็นไงครับส่วนแก่เสด็จเนี่ย มาดูแล้วไม่ใช่ดูไปแล้วกลับบ้านก็ไม่พูดอะไรไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าหนังสุดยอด สุดยอด อันนี้ไม่ใช่แกล้งชมมันเองผมยอมรับ มันสมอง ผู้เขียนอะไรก็ขำ สิ่งที่ไม่น่าขำเขาสามารถบอกให้ตัวตลกเล่นแล้วขำได้ ฟังทีแรกก็พื้นๆพอเล่นมาจริงไอ้แค่แม่งขำว่ะ
โอเคมีใครถามอะไรไหมครับ
ใครมีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ยกมือขึ้น ยกมือได้เลย ผมจะยกมือขึ้นยกเสร็จแล้วก็เอาลงวางของวาง
คนไหนจริงๆชอบอย่างนี้จริงๆป่ะคะ
เนี่ย จริงๆแต่ถ้าพูดไม่จริงคือพูดชัด อันนี้ งงไหม
คนอื่นมีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ยกมือแล้วไม่ได้พูดเหี้ยอะไรยกทำไม พูดได้ยังไง พูดรู้ผมจะพูดทำไม
ไหนคนไหนมีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ฝั่งนู้นมีไหมคะ
นี่ข้างหน้าค่ะข้างหน้านี่เลยนี่ โทนี่ไปเข้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวมา
เต้นนานไหมคะกว่าจะได้อย่างนี้
วายสวะเรียนเต้นอยู่4 เดือนครับ
มันดูนานไปนิดนึง
4 เดือนมันโทนี่เขาเรียนแค่เดียว
ตัดออก
ทางฝั่งนู้นก็ขอเต้น แบบไม่มีดนตรีถ้าอย่างนั้น ต้องจัดให้แล้วล่ะ
เดี๋ยวผมจัดดนตรีให้ก็ได้นะครับ
แห้งมันแห้ง
เดี๋ยวผมจัดดนตรีให้ก็ได้ครับมันแห้งใช่ป่ะพี่ร้องไห้ให้ดูได้ป่ะครับ5 6 7 8กอมมาลิกิกอมมาลิกิกอมมาลิกิยากเหรอ
คนดูต้องเงียบๆเราต้องการอรรถรส ว่ามึงไปเต้นในป่าช้า แค่นี้นะทีเดียวนะ
สุดยอดสุดยอด
อ่าหมดคำถามหรือยังคะ มีอีกคนหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้น
ทีละคนใครยกมือได้ก่อน
ให้สุดเขตเต้นแบบเมื่อกี้บ้างได้ไหมอะ พี่เป้เต้นได้ไหมคะ
ธรรมดา ธรรมดามาก
เราต้องไม่ยอมค่ะพี่เป้
แม่งเหมือนโยกมาลุกเลยอะ โยกข้างแรง
เขาเรียกอย่างนี้ว่าทัตติ้งครับทัตติ้ง
มีไหมคะ เดี๋ยวนะ
อย่าบอกนะให้กูเต้นอ่ะ
อะไรนะคะ อยากให้ยิปโซโชว์เต้นนะคะ อยากให้ยิปโซโชว์เต้นด้วย
เป็นคนเขาเต้นแรงมากครับเต้นแรงมาก
ยิปโซ
ยังกล้าดูเต้นอยู่
ยิปโซนี่ก็เรียนเต้นด้วยกันเลยนะเนี่ยแต่โอพนำมาเยอะนะเนี่ย
โอพนำ
จัดเลยจัดเต็มเลย
5 6 7 8 5
ต่อเลย
อยากได้ยังไงอยากได้ยังไง
ไม่ต้องเลย เอาแห้งๆเลย
อะไรนะไม่แห้งไม่แห้งไม่แห้ง
ไม่แห้ง
กองมาเลยกิ๊กกอง
ช่วงรอกองขอเสียงปรบมือให้น้องยิปโซอีกครั้งค่ะ
โอ้ยผิวมาก โอ้ยสุดยอดกูอยากจะเห็นอาจารย์มึงเหลือเกิน
อะไรครับ
อยากจะเห็นครูสอนเต้น
มาพี่โตมาแล้วมา
อยากเต้นอีกรอบเลยครับ
เฮ้ย
โอเค ยอด
สุดยอดเลย
ก็ฟังคำถามจาก น้องๆไปแล้วทีนี้เรามาฟังความรู้สึกของนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะเริ่มต้นจาก ไวสวะก่อนเลยค่ะ พี่เท
ไว้สวัสดิ์ที่หลังเลยเดี๋ยวรอพวกกันนะพวกกลับก่อนเลยดีกว่า
โอเคงั้นเป็นพี่เป้ก่อนก็ได้ค่ะ
เป้ก่อนเลยนะพระเอก
คือโตโร่ไปส่งแฟลตอยู่ฮะ ครับผม ส่งแฟลตนะ โอเคครับไม่เป็นไรครับรอเขาแฟลตเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เขาไม่รู้หรอกว่า28คืออะไร โอเคครับผมสำหรับผมกับหนังเรื่องสุดเขตสเลดเป็ดนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ดูหนังแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับ อยากให้ทุกคนรอต่อครับผม happy กับมันมากครับ คือวันแรกที่พี่ยอดเข้ามาชวนผมไปเล่นหนังเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นหนังตลกเนี่ยผมก็แบบแอบคิดว่าเฮ้ย ปกติแล้วกูเล่นแต่หนังเท่ๆนี่หว่า
ท้ายแล้ว
ไม่ครับไม่ครับมันเป็นเหมือนกับบางทีเรา แต่ว่าพอผมมาคิดดูอะหนังพี่ยอดมันเจ๋งมากทุกเรื่องเลยครับแล้วก็แบบเราได้ลองอะไรใหม่ๆบทสุดเขตก็คงไม่ได้มีใครเห็น ในชีวิตการทำงานของผมอีกแล้วครับก็เป็นบทตัวประหลาดที่สนุกสนานมากครับผม
แต่ถ้าเรื่องนี้ได้100 ล้านเรื่องต่อไปก็ดีไปอีก
ขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็ นี่มัน Jingle Bell อะไรของกูเนี่ย ขึ้นง่ายมากเลยโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูในวันนี้นะครับขอบคุณอย่างจริงใจครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าดูเอาแบบเร็วๆเลยถ้าเกิดดูฟรีแล้วดูเสียตังค์ก็มาดูกันนะครับถ้าเกิดดูฟรีแล้วอยากจะชวนพ่อแม่เพื่อนพี่น้องมาดูเสียตังค์ก็ชวนกันมาดูอีกรอบนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับผม
สำหรับยิปโซหลังจากดูรอบเทสไปแล้วความรู้สึก ถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆตอนที่เดินออกมาจากโรงแล้วคือยิปโซออกมาจากโรงก่อนแล้วแอบ
ใครเป็นคนเปิดฝาโลงให้ออกมา
อะไรนะ
ไม่ว่าเดินออกมาจะลงใครเป็นคนเปิดฝา
ได้นะเราเจอกันสองรอบแล้วนะคราวนี้เราให้พวกกันเหรอ
สองรอบเลยรอบแรกกูไม่ได้ไป
ว่าแล้วเชียวจบ
ติดงาน
ลืมแย่นะ
รับงานซ้อน
นั่น
ขุดมันก็วันมันอ้อย
ก็ยิปโซแอบออกมาก่อนแล้วแอบมานั่งดูตอนที่ทุกคนเดินออกมาจากโรงหนังคือเวลาเห็นหน้าออกมาแล้วทุกคนแบบตื่นเต้นแล้วคุยกันแล้วยิ้มแล้วหัวเราะแล้วพูดถึงฉากแต่ละฉากอะ มันเป็นแบบมันเป็นกำลังใจมากค่ะคือตอนนั้นมีความสุข แบบบอกไม่ถูก ก็ ทุกคนนะคะทีมงานตั้งใจทำหนังเรื่องนี้มากก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็รักมันอย่างที่เรารักมัน ขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้ดึงไปเศร้า ไม่ได้ดึงไปเศร้านะ
จะร้องไห้ให้ได้เลย
คือ ดีใจมากๆรอไวสวะร้องไห้ค่ะคราวนี้พูดบิวให้ไวสวะร้องไห้อยู่แต่ว่า ดีใจที่ทุกคนมาในวันนี้ค่ะก็หวังว่า จะ
ถ้าเป็นรอบจริงมาแบบนี้เราก็ดีใจ
กลับไปแล้ว ไม่ก็ถูกค่ะอันนี้เราก็คิดเหมือนกันจริงค่ะ ก็นั่นแหละค่ะน้าแอนนาดีกว่าค่ะว่าเอาเลยค่ะแอนนา
ทีนี้เป็นคิวพี่แอนนา
ค่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดพูดหมดแล้ว ใครจริงไหมวะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายอย่างหนังที่ท่านได้เห็นเนี่ยแม่งหาทุกเม็ด อยากจะให้ไปบอกต่อๆกันว่าหนังเนี่ย ไม่หยาบอย่างที่คิด แล้วก็ไม่มีอะไรลามกจกกระเปกแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านปีใหม่เนี่ยเรื่องนี้ผมว่าเต็งหนึ่งแน่ๆพวกที่เนี่ยพวกอย่างเนี้ยที่พูดอย่างเนี้ยไม่ได้หวังอะไรหวังเรื่องต่อไปมันต้องเอาเราเล่นอีก ก็แค่นั้นไม่ได้หวังอะไรมากมาย แต่ทุกครั้งมันย้อนจะมีนิดมีหน่อย ก็ต้องมีเรา ไม่รู้เราเล่นได้นะทั้งเรื่องแต่มันไม่จ้าง มันให้มาโผล่นิดโผล่หน่อยโผล่ทำเหี้ยอะไรพวกนี้เดี๋ยวกูไม่พักก็ไปแล้ว หนังของกูแต่ละเรื่องนี่แม่งเอ้ยเข้ามา
โทนี่ยังไม่มา
อันนี้พูดจริงนะกลับไปบอกต่อๆกันไม่ใช่ว่า